เอาและวันนี้ก็มาถึงวันที่ 200 นั่นเอง Hero level 200 วันนี้ผมจะมารีวิวสกิล Hero นะ แต่อาจจะไม่ลงรายละเอียดว่า 200 ต้องทำอะไรบ้างนะ เพราะว่า live stream ให้ดูแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านะ ก็ไปตามกันได้ อันนี้เราจะมาใช้ท่าให้ดูเฉยๆว่า V1 V2 V3 มันเป็นยังไงโคตรเท่ อ่าฮะอ่าฮะดูทีละอันเลยแล้วกัน ไปกันอย่างรวดเร็ว วิธีดูง่ายๆนะ V1 V2 V3 ทุกอาชีพมาที่สร้างฮะ แล้วก็ดู 1 2 3 แค่นั้น ที่เหลือก็จะเป็น skill เสริม แล้วก็อยากได้อะไรแล้วก็ แค่สร้างมาแค่นั้นเลย <laughs> แล้วก็ node อัปเกรดของ อาชีพนี้น่าจะมีแค่ 3 skill นะ มี Raging Bolt นะ แล้วก็ Final Attack แล้วก็ Cry of Valhalla นะ ส่วน skill อื่นก็ไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ Rising Red เนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบท่านี้เท่าไหร่ มันช้า มันง้างช้าไปหน่อย Hero skill ที่แนะนำก็คือ Raging Bolt Final Attack แล้วก็ Cry of Valhalla นะ3 skill นี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทั้ง 3 อันนะ ตอนนี้ได้แค่ Cry of Valhalla แล้วก็ Raging Bolt นะ ก็คือ 2 skill หลักโจมตีอยู่แล้ว อันนี้เป็น buff มั้ง Cry of Valhalla เนี่ย แล้วผมก็ทำการ ใส่ skill V1 V2 V3 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูที่ skill มันว่าทำอะไรได้บ้าง อันนี้มันจะเรียกดาบวิญญาณมาข้างๆตัวเรามีเปิดปิดเลยนะ ก็คือถ้าเปิดไว้ดาบมันจะปักอยู่ที่พื้น ถ้าเกิดปิดไว้มันจะเดินตามตัวเรา แค่นั้น ผมจำได้ว่าตอนเรียกมันออกมา มันจะอย่างนี้ปุ๊บ อ๋อ นี่ไง ก็คือปิด on off ไปแหละ มีให้ตามเราแล้วก็ วางอยู่กับพื้น เนี่ย เหมาะกับพวก ถ้าเกิดปักอยู่กับพื้นที่อยู่กับที่นี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับไอ้วอลที่อยู่นิ่งๆนะ แต่ผมว่าเอาให้มันตามตัวเราน่าจะดีกว่านะ กระดาษแบบนี้ <laughs> ไม่ตามเราก็ตามเราแค่นั้น กดซ้ำไม่เป็นสถานะ ก็เหมือนกันอ่ะ ผมว่าไม่จำเปิดปิดมีค่าเท่ากันนะ ถ้าเกิดเราจะอยากจะปลดก็ กด skill ซ้ำแค่นั้นเอง skill มันดูงงๆนะ อ่ะโอเค ต่อไป skill ที่2 World River อันนี้โคตรเท่ ดาบผ่าจอฮะ ของ Dawn Warrior มันดาบผ่าไปตีไหม อันนี้ดาบผ่าจอนะ จำนวนฮิตโคตรเยอะ จำนวนเป้าหมาย 30 ตัวฮิต 24 แต่ หากเป้าหมาย ที่รับ damage จาก Devourer มี 3 เป้าหมายหรือน้อยกว่า จะเพิ่มฮิตเป็น 3 เท่า 3 เท่าของ 24 ก็เท่าไหร่อ่ะ 72 72 ฮิต ถ้าเป้าหมายเดียว โคตรตึง แล้วอัน skill Reaver นี่ไม่สน Target Lock ของ buff Enrage ด้วย ก็คือเรากด Enrage ไปก็ไม่มีความหมาย อ่ะ มาดูกัน โคตรเท่หมดเลยท่านี้ ผ่าจอ ปึ๊บ ตึ้ง คือถ้าเกิดตอนที่เรากดอ่ะ เราจะกลายเป็นอมตะเลยนะ เราจะเป็นอมตะ 2 วิ แต่อันนี้ cooldown มันยังนานอยู่นะ เพราะว่า เราต้องอัพด้วย ถ้าเกิดเราอัพ skill นี้เยอะๆ cooldown จะลดลง cooldown จะลดลงทุกๆ5 level เห็นไหม ทุก5 level หลังจากนี้ ผมเคยไปดูเว็บอื่นมา เอ้ยไปดูคลิปอื่นมาก็ เห็นเหลือ10กว่าวิเองมั้ง16 วิ แปลว่ามันน่าจะลดได้ครึ่งหนึ่งของ cooldown ใช้ซ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนที่เราไล่เนี่ยเราจะเป็นอมตะระยะสั้นๆด้วย โอเค ต่อไป skill สุดท้าย ทิ้งดาบย่างแยกเอาไว้ อันนี้น่าจะเป็น skill ที่แรงที่สุด ของอาชีพนี้ V3 มอบ buff เป็น buff อ่ะ มันคือ buff อีกแล้วอ่ะ <laughs> skill โจมตีมีท่าเดียวนะ ที่เหลือเป็น buff หมดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็น buff ไอ้เนี่ยเรียกดาบมาเนี่ย เป็น skill เสริมช่วยโจมตีเฉยๆ นี่ก็เป็นเนี่ยมอบ buff อินซันติกอะไรเนี่ย อินติ้ง combo เปิดใช้งานชั่วคราว ตอนนี้ดูพันบาก่อนนะ พันบาก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรออกมาไหม เดี๋ยวใช้ให้ดู ตอนนี้มันมีอะไรออกมา ฮึบ นี่ดูเห็นไหม <laughs> บอกเลยเนี่ยฟันแล้วทิ้งเงาไว้เนี่ยทิ้งเงาไว้ โคตรแรงอ่ะบอกเลยท่านี้12 วิ เลกพุทตอพิต้าโคตรแรง แต่ มันไม่แรงเพราะว่าผมไม่ได้ทำของตัวนี้นะผมแค่ทำให้มันเวล200เฉยเพื่อจะได้ไปฟาร์ม node ต่อ โอเค ประมาณนี้แหละ skill มัน แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่ preset Raging Bow แล้วก็ World Warrior ไว้ตัวนี้นะเราจะไม่ต้องกดเลงเองนะ ถ้าเกิดไปบอสที่เราต้องอะไรนะ ต้องหลบอะต้องอยากได้อมตะ2 วิอะ เราเอามากดเองน่าจะดีกว่า แบบว่าเราอยากหลบช็อตอะไรที่เราโดนแล้วตายอะเรากดท่านี้หลบได้ไง แล้วก็ส่วนอันนี้ preset อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ buff หมดเลย อันนี้ผมเห็นระยะ cooldown มันเท่ากันเนี่ย120 วิ ไม่ใช่ดิ cooldown ใช้ซ้ำ180 cooldown ร้อยใช้ซ้ำ180อันนี้180ก็คือผมเห็น cooldown มันเท่ากันก็เลยมา buff ทีเดียว3ท่าเลย เอาไว้ในปุ่มเดียว ถ้าใครขี้เกียจกดเองก็ไปให้สัตว์เลี้ยงใส่ได้นะ skill พวกนี้ เอาละเราจะไปห้องฝึกวิชากันแล้วกัน เนกพุตโดบิตา ช้าท้ามันชื่อท่าหาจัง อึ๊บ3 2 1 buff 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 บัฟ โอ้ยผม <laughs> ลืมท่านั้น <laughs> ลืมท่า V3 อันนี้เรา buff 3ท่า เนกตุสโดวิต้า มาแล้วท่าไปตาย V3 ปึ๊บบังไคนี่เปิดไปโคตรเท่ ก็ประมาณนี้เลยนะ โคตรเท่ ไอ้ท่า Raging Bow ผมไม่ได้ใช้นะมันไอ้ท่าเนี้ยมันช้าไอ้ท่าดาบปักลงมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียจังหวะไงไม่รู้ ว่าใช้แค่นี้ก็พอแล้วแรงอยู่ เหล็กกระตุ้นโดบิต้าเนี่ยโคตรแรง เราใช้อันนี้ไป1 ครั้งใช่ไหม เพราะ cooldown มันนาน วอลคายวอลฮาร่าก็1 ครั้ง แล้วก็ฟันได้93 ทีด้วยท่า Raging Bow เนี่ยท่ามันไม่ตาย V1 V2 V3 มี damage หมดเลยแล้วก็มี Final Attack อ๋อไม่ใช่ V2 มันใช้ได้แค่2 ครั้งเพราะ cooldown ตอนนี้มัน30 วิ เรจิ้งโบอาจจะแรงแต่ผมขี้เกียจใช้มันขัดจังหวะ เวลาใช้มันชอบยืนเฉยๆเนี่ยชึบ ผมอาจจะไม่ได้ถนัด hero อะไรขนาดนั้น แต่แค่นี้ก็เท่แล้ว เฮ้ งั้นเราจะไป ลุยกับตัวอะไรดีอะคือผมก็ลงบอสไปหมดแล้วช่วยทีวันนี้ เลกาตุสโดบิต้า เวลา hero มันพูดชื่อท่านี่ฮาย เวลาลงโดโจผมว่าน่าจะกดเองน่าจะดีนะเดี๋ยวลองดู ไอ้ท่าอมตะ เลกาตุสโดบิต้า เอาไปเทียบกับ Dawn Warrior ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาไม่ได้นะเพราะใช้ดาบคนละรุ่นกัน อันนั้นพลัง4 ล้านมั้งตอนที่มาใหม่ๆเลกาตุสโดบิต้า ปึ๊บ วับวับวับ หลบ damage นี่ไงอมตะ หลบ damage ไอ้ค่าหลบ damage ก็เจ๋งใช้ได้นะ คือเราถ้าเรารู้จังหวะบอส เนี่ยตัวดาวกระจายเนี่ยตัวต่อไปนะโหดแน่นอน เฮ้ย ต้องใช้ท่าแล้วเลกาตุสโดบิต้า ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เราต้องหลบหลบหลบ หลบยากจริง เอาละตัวต่อไปเนี่ยเตียวันติหลบได้เลยตอนดาวกระจายมาเนี่ย เลกาตุสโดบิต้าอึ๊บ ปึ๊บ ไง โอ้ยโดนดาวกระจายเฉย อึ๊บ <laughs> คูลดาวนานเกิน แต่ผมว่านะถ้าจังหวะดีๆก็อาจจะสู้ได้นะตัวนี้ เมื่อกี้ผมเปิดเอฟเฟกต์ฟูได้มองไม่เห็น ประมาณนี้แหละโคตรเท่